โอ๊ยผออะน้ำหวานบอกว่าให้นัดกันที่รับหูรับตาคนหน่อยก็ไม่เชื่อ ดูสิกว่าน้ำหวานจะแทรกฝูงราคาออกมาได้ มันยากลำบากขนาดไหนผอรู้ไหมคะ น้ำหวานอะลำบากจะแย่ทำอย่างเงี้ยน้ำหวานไม่ปลื้มเลยนะคะ
โถน้ำหวานแม่นางเอกหนังแผ่นของผม ผมขอโทษนะครับ
แหมบ้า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 ผอก็พูดอะไรก็ไม่รู้ หยอดโซหวานขนาดเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าคะ
ต้องมีแน่นอนสิครับ ผมอยากให้น้ำหวานนะช่วยแก้ปัญหาเรื่องบริษัทปูนนกเหยี่ยวของผม ซึ่งถูกแย่ง market share ไปในพื้นที่ประจวบก็เป็นเพราะว่า ผมไม่มีโรงงานผลิตปูนในพื้นที่ทำให้ต้นทุนสูง และก็ไม่สามารถตั้งราคาเทียบเท่ากับคู่แข่งได้ น้ำหวานช่วยผมหน่อยนะครับ น้ำหวานเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อืมเปล่าค่ะน้ำหวานไม่ได้เป็นอะไร น้ำหวานช่วยผอก็ได้นะคะ น้ำหวานว่าเราควรจะตั้งโรงงานผลิตปูนในพื้นที่ค่ะ แล้วก็นำโปรโมชั่นนะคะอัดเข้าไปค่ะ จัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ข้อดีของมันนะคะก็คือเราสามารถดึง Market Share กลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ข้อเสียก็อืมเรื่องเงินนะคะ งบประมาณเงินลงทุนสูงสักนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าผอเชื่อน้ำหวานเถอะนะคะ
เชิญข้างในค่ะ ผอคะหายหน้าหายตาไปตั้งหลายวันแบบเนี้ยเทพเจ้าการสั่งงานเยอะหรือไงคะรู้ไหมว่าฟ้าคิดถึงหัวใจฟ้าเนี่ยแทบจะขาดใจเลยนะคะว่าแต่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากฟ้าบ้างไหมคะ
โถนางฟ้าของผม ผมมีของมาเซอร์ไพรส์คุณแน่นอน
ว้าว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 อะไรล่ะคะ
ผมมีปัญหาเรื่องบริษัทปูนนกเหยี่ยวนะครับ ถูกแย่ง market share ในพื้นที่ประจวบก็เป็นเพราะว่าผมไม่มีโรงงานผลิตปูนในพื้นที่ทำให้ต้นทุนสูง และไม่สามารถตั้งราคาเทียบกับคู่แข่งได้ ฟ้าช่วยแก้ปัญหาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อ้อยผอฟ้าเป็นแอร์ระดับ first class นะคะจะมีงานของฟ้าก็ยุ่งมากพอแล้วจะมีเวลาที่ไหนไปช่วยแก้ปัญหาการตลาดของผอล่ะคะ
แต่ถ้าฟ้าสามารถช่วยให้บริษัทผมอ่ะแย่ง market share กลับคืนมาได้ ผมจะให้เงินฟ้าไปดินเนอร์โรงแรมหรูๆ จะพาฟ้าไปกินผักสลัด import มาจากฮอกแลนด์ฟ้าสนใจไหมคะ
ผอคะฟ้าไม่กินผักค่ะฟ้าว่ามันเป็นการตัดไม้ทำลายป่าฟ้าเป็นญาติกับน้องเนยรักโลกค่ะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสร้อยไข่มุกหรือว่าสร้อยเพชรก็ว่าไปอย่างนะคะ
ฟ้าว่าผมควรทำยังไงดี
อืมสมองระดับ high-end ของฟ้าเนี่ยนะคะคิดว่าผอควรจะสร้างคลังพักสินค้าไว้ในพื้นที่จังหวัดประจวบเป็นการลดต้นทุนค่าขนส่งแถมยังมีข้อดีก็คือสามารถส่งสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยได้รวดเร็วเพราะว่าเรามีสต็อกสินค้าไว้แล้วแต่ข้อเสียมันก็มีบ้างค่ะนะคะผอแบบขี้คลี่เลยค่ะผอก็เสียเวลาสร้างคลังพักสินค้านิดหน่อยค่ะเล็กน้อยค่ะข้อเสียเล็กน้อยมากฟ้าว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดแล้วค่ะผอผอเชื่อฟ้าเถอะนะคะ
มาแล้วเหรอครับนิน คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผม ผมอยากเจอคุณมาก
เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ เรียกฉันมามีธุระอะไรคะ
คือว่าผมมีปัญหาเรื่องบริษัทปูนนกเหยี่ยวของผม ซึ่งถูกแย่ง market share ไปในพื้นที่ประจวบก็เป็นเพราะว่าในพื้นที่ที่ประจวบนั้นผมไม่มีโรงงานผลิตปูน ซึ่งทำให้ต้นทุนสินค้าสูง และไม่สามารถตั้งราคาเทียบเท่ากับคู่แข่งได้ นินพอจะมีวิธีแก้ไขไหมครับ
แหม ฉันช่วยคุณได้อยู่แล้วค่ะ ของอะไรที่มันเก่า คุณก็แค่ทิ้งมันไป ก็เหมือนฉันที่มาแทนมุตตา ง่ายๆเลยค่ะ คุณก็แค่เอาผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าไปทดแทน ข้อดีของมันก็คือเสียค่าใช้จ่ายไม่มาก แล้วก็แก้ไขปัญหานี้ได้รวดเร็ว ส่วนข้อเสียนะคะ คุณก็ต้องโปรโมทสินค้าหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นที่รู้จักของลูกค้า เชื่อฉันนะคะผอ.
หยุดก่อนแม่ซุปตาปากปลาหน้าเป๊ะ
นี่เธอมาเรียกฉันอย่างนี้ได้ยังไงเธอไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ฉันไม่รู้
ฉันนั่นนะน้ำหวานซุปตาชื่อดังแห่งวงการบันเทิงไทยจ้ะ
อ๋อเหรอไม่บอกฉันไม่รู้นะเนี่ย
เลิกเพ้อฝันกันได้ละ ยุคเนี้ยมันยุคของฉัน มุนินแห่งแรงเงา
หืมฉันคิดว่าผอจะเลือกเธอหรือไงฮะผอต้องเลือกฉันอยู่แล้วเพราะทางเลือกของฉันน่ะดีที่สุดจ้ะทางเลือกของฉันนั่นนะการสร้างโรงงานใหม่โอ๊ยมันเก๋ซะเหลือเกิน
โถเธอสองคนนี่ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยนะผอเขาต้องเลือกฉันอยู่แล้ว สร้างคลังพักสินค้าในพื้นที่จังหวัดประจวบโถของฉันอะเด็ดที่สุดแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุด
คอยดูของฉันแล้วกัน การนำผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าไปทดแทนของเก่าๆอย่างพวกเธอ
เธอนั่นแหละเก่าน้ำหวานอะฉันแค่กลาง
ฉันไม่ได้เก่านะแล้วเราจะได้เห็นดีกัน